ฮัลโหลสวัสดีค่ะนะคะจะว่าดาวเนื่องมีความอะไรนะคะ เกี่ยวกับเดินไปเดินทางเรียนมหาลัยที่สอบทางภาคนะคะแต่ว่า อีที่เขาที่ติดของเรานะคะ วันที่18ที่เกี่ยวกับเรื่องที่ความพิเศษของเราซึ่งความสุขของเรานี่คือทันตรับใหม่นะคะ เพราะว่าเรื่องเราวันนี้สอบกลางภาคสอบสุดท้ายนะคะสอบกลางภาคสอบสุดท้ายนะคะ ซึ่งว่าเราจะลองดูแล้ว เดือนธันวาจะกล้าสอบปลายภาคของเทอม2แล้วภาคเรียน2แล้วสอบปลายภาคแล้วต้องอ่านหนังสือตั้งใจนะคะ แต่ว่าเราดูมีสังเกตอีอะไรบ้างเพราะว่าตอนนั้นใช่บ้างนะคะ ทุกคนต่อด้วยว่าอ่านหนังสือจะได้สอบได้ด้วยแล้วต่อไปด้วยนะคะ ซึ่งว่าด้วย นำด้วยว่าตอนนี้มีหลายๆคนด้วย <laughs> แต่ว่า ลองดูมีใครสังเกตนะคะ ต้องอ่านหนังสือถ้าใครไม่อ่านหนังสือจะ ไม่ได้ตั้งใจนะคะ รู้เกี่ยวไว้ด้วยว่าจะหลายคนตอนนั้นหรือว่า ตั้งใจเรียนแล้วก็ต้องอ่านหนังสือเล็กๆน้อยๆนะคะ เพราะว่า ก่อนที่เข้ามานะคะกดสอบไว้ด้วยหรือว่าบริการที่เข้าได้เองนี่เองสอบสุดท้ายของเราสอบสุดท้ายซึ่งก็ลองดูจิ <laughs> นิดเดียวเองนะคะลองดูทำไมหน้าตาก็ใสๆบ้างนะเนี่ยนี่จะนอนสองขึ้นนอน2 ทุ่มนะไปเดินนะคะ ได้สอบกลางความดูเป็นหลักค่ะ แล้วก็ไปที่เข้าดูบุ๊กกันนะคะ แต่ว่าเหมือนเดิมด้วย มีการมีอะไรบ้างการวางแผนการอะไร มีอะไรอีกเยอะเลย แต่ว่าลองดูอี การวางแผนและควบคุมการของงานมีตรงนี้อีกหลายหน้าด้วยนะคะ อ่านหนังสือจะสอบกลางภาคเอาจะสอบได้ <laughs> สอบได้มีความรักแต่ว่าสอบอะไรบ้างชาของมหาลัยสอบกลางภาคแล้วจะออกสอบไปหน่อยนะคะเพิ่งออกไปสอบด้วยมีผลว่างมีสอบอีกด้วย ซึ่งวิชาการบัญชีจะลองดูนะ มันมีเอ๊ะทันทีสอบด้วย ถ้าไม่สอบจะไม่รู้เรื่องนะคะ ทุกคนตอนนี้ มีอีกนะคะจะว่าลองมีการหัวข้อใหม่และหัวข้อเดิม มีใช่ตัวก่อการแต่ว่าลองมีของการเดิมมี ตรงนี้แค่นี้เองนะคะทุกคนก็ไปที่ วิชาหลักของมหาลัยใช่ไหม แต่ว่าซ่อนของเรานะ ให้ลองดูว่ากดไปที่นิดเดียวเองนะคะ เพราะว่า กดไปที่ YouTube มีด้วย มีกดไปที่เข้าช่องอะไรเนี่ยนะคะ แล้ววิชาของนิเทศอีมีอะไรก็ ใช่ไหม <laughs> แต่ว่าก็แต่ว่ามีด้วย การบัญชีอันนี้จะเป็นภาษีการเงินแล้วก็มาไปแล้วใช่ไหม แต่ว่าวิชาบัญชีมหาลัยใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้วิชาบัญชีมหาลัยอยู่ตรงนี้นะมีความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับบัญชีมีอะไรบ้างนะมันจะออกสอบไปหน่อยซึ่งว่าออกบัญชีมีไปจะออกสอบไปด้วยนะแต่ว่า ลองดูก็เกือบจะไม่ทันแล้วนะสิออกบัญชีมีแต่ว่ามีคนจะปอกล็อกอีภาคบัญชี มีตรวจสอบด้วยแต่ว่า สอบกลางภาคด้วย น่าจะสอบรายงานสอบกลางภาคตรงนี้ใจกดใจมาหมดเลยนะคะ การงานสอบกลางภาคมีบทที่หนึ่งมีหัวข้อการวิเคราะห์รายงานการเงินมีอะไรบ้างนะจะหัวข้อจะสับง่ายจะหน่อยนะคะจะว่าสอบอ่านหนังสือจะออกหรือเปล่านะจะอ่านออกแล้ววันนี้สอบเสร็จแล้วก็กลับบ้านนะคะไม่ได้ไปไหนเลยนะคะนอนเนื่อน สอบเสร็จก็กลับบ้านด้วยแต่ว่าไม่มีอะไรแต่ด้วยมีหัวข้อด้วยมีวิชารักรู้เกี่ยวกับเรื่องการเทคนิคการอ่านหนังสือไปนิดหน่อยนะคะแต่ว่าลองวิชาบทที่4บทที่1นะคะต่อเรื่องสำคัญได้อย่างสิ่งใจอีกด้วย นี่ตรงมีหัวข้อตรงนี้นะคะทุกคนแต่ว่าตั้งใจเรียนรู้ซึ่งแต่ว่าถ้าไม่ตั้งใจจะไม่รู้เรื่องนะคะแต่ว่าลองนี้มีใครนะคะแต่ว่าอ่านหนังสือต่อด้วย หนังสือ ก็ยังดีเนาะจะได้สอบไม่ตกอีกด้วย นะคะถ้าว่ากฎวิธีภาษีของเราต่อเนื่องมีจะอะไรบ้าง ก่อนตกใจให้หมดเลยแต่ว่าวิชาหลักอะไรก็ไม่จะแปลว่า พอการรายงานตรวจสอบกลางภาคของเรา <coughs> บัญชีด้วย การตรวจสอบอันนี้ บัญชีการสัมภาษณ์บัญชีสอบกลางภาคด้วย เงินได้พึงประเมิน8ประเภทนะคะคือเงินเดือนอันค่านายหน้าค่าลิขสิทธิ์ดอกเบี้ย เงินค่ะประโยชน์ค่าเช่า วิชาชีพสละ รับมอกแล้วก็การเกษตรมีอะไรด้วยต่อเนื่องสึกว่าสุดท้ายนี้นะคะต้องสอบให้ได้นะถ้าไม่สอบจะมันยากหน่อยนะคะหัวข้อนี้มันจะออกหัวข้อหน้าออกสอบไปหน่อยแต่ว่าวิชาหลักแต่ว่ามันเป็นใครนะคะต่อเนื่อง ถ้าใครไม่สอบด้วยนะมันสวยแน่แย่เลยแต่ว่าตัวของเราตรงนี้มีหัวข้อเยอะหลายวิชาจะเป็นผู้จัดธุรกิจทั้งนั้นด้วยถ้าว่ามันมีหัวข้อไม่สนใจเราเลยสิถ้าว่าวิชาของเรา อยากว่าลองที่นะเราจะเป็นใครนะคะว่าวิชาต้นทุนมีพีเรียมีเยอะด้วย นะคะแต่ว่าวิชามีหัวข้อกับตุ้มเบสตุ้มเบสเนี่ยแต่ว่า ต่อเนื่อง แล้ว ทันทีต่อหลักโตๆกันมาอีกแล้ว ว่าถ้าหนังสือต้องไหนบ้างอะ <laughs> ที แต่ว่ามีต่อเนื่องแต่ว่านี่วิชาการตลาดมาอีกด้วย วิชาการตลาดด้วยนะคะน่าจะมาแล้วก่อนไปที่บทที่หนึ่งก่อนเลยแต่ว่าแต่ยังไม่รู้เลยนะคะ นะบทที่หนึ่งก็มีอะไรบ้างอะ ก็จะลองดูบทที่หนึ่งมีความสำคัญ สำหรับการมีการตลาดแล้วก็บทที่สองซึ่งมีบทที่สองมีหัวข้อมีอะไรบ้างนะคะ น่าจะออกสอบไปแล้ววันนี้ออกสอบไปแล้ว แต่ออกสอบไปแล้วนะคะแต่เนี่ย แต่ว่ามันเกือบไปกดโฆษณาไปนิดหน่อยเอง แต่ว่าจะเสร็จสิ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ด้วยจ้า เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆนะคะ เกี่ยวกับไปเดินทางในมหาลัยวันอาทิตย์สอบกลางภาคนะคะ แล้วก็ความพิเศษของเราวันสุดสอบกลางภาควันสุดท้าย เราเดือนธันเดี๋ยวปลายเดือนธันวาจะสอบปลายภาคแล้วนะคะเราไปภาคสอบปลายภาคด้วยต้องอ่านหนังสือเรียบร้อยสอบปลายภาคด้วยสอบก่อนปีใหม่นะคะเดี๋ยวปีหน้าปีใหม่จะเทอม3แล้วก็เวิร์ดเวอร์ไปแต่ว่าในนี้เองนะคะดีใจมากๆพวกคณะธุรกิจคณะนิติของเรา แต่ว่าลองดูนะซึ่งที่ใครหลายคนก็คณะนิติก็เรียนดีนะนิติก็ง่ายนะคะเพราะว่าเกือบไปแล้วให้หน่อยคือว่าจะเป็นนางในตอนหน้าจะสำคัญด้วยสำหรับคลิปนี้นะคะทางช่องนี้นะคะ ให้กำลังใจนะคะ กดไลค์กดเริ่มกดกระดิ่งนะคะเตรียมติดตามด้วยนะคะ ช่องหมีด้วยหากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามด้วยนะ ก็ ไม่มีคลิปพลาดนะคะต้องติดตามด้วยนะ ช่องหมี channel ช่องหมีทีวีก็ได้ มีน่ารักมีดีนะคะ มีทีวีน่ารักของเราดูว่า ตัวร้องไห้ทำไมเนี่ยเล่นหมีดีกว่าเล่นหมีน่ารักที่ใช้ของเราแต่ว่าเล่นหมีนี่ของเราซึ่งแต่ว่า เล่นหมีตึงนะแต่ว่าจะกดไลค์ช่องหมีนะคะ ให้กับใจช่องหมีด้วยนะคะซึ่งต่อกันด้วยนะช่องหมีช่องหมีด้วยสาคีดีนะคะขอตัวลากันค่ะบ๊ายบาย